มาออกแล้ว ขณะนี้ สาวสามขณะนี้สาวสามพันเป็นตัวนำกู้ขวัญใจตลาดน้อยถัดไปเป็น Follow Your Heart และ มะขามที่โค้งไป เก้าสาวสามพันเป็นตัวนำ มะขามเป็นตัวที่สอง ดวงสมรที่สาม ที่ป้ายแปดสาวสามพันเป็นตัวนำอยู่ดวงสมรเป็นตัวที่สองมะขามที่สามขวัญใจตลาดน้อยที่สี่ ที่โค้งไปเจ็ดในขณะนี้สาวสามพานยังเป็นตัวนำติดตามด้วย ดวงสมร ถ่ายไปเป็นมะขาม และเก้าแสนที่ป้ายหกจะออกทางตรงสาวสามพานเป็นตัวนำอยู่ ดวงสมรยังเป็นตัวที่สอง เก้าแสนที่สาม ขณะนี้สาวสามพานเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย ดวงสมรและเก้าแสน มาออกแล้ว ขณะนี้ สาวสามขณะนี้สาวสามพันเป็นตัวนำกู้ขวัญใจตลาดน้อยถัดไปเป็น Follow Your Heart และ มะขามที่โค้งไป เก้าสาวสามพันเป็นตัวนำ มะขามเป็นตัวที่สอง ดวงสมรที่สาม ที่ป้ายแปดสาวสามพันเป็นตัวนำอยู่ดวงสมรเป็นตัวที่สองมะขามที่สามขวัญใจตลาดน้อยที่สี่ ที่โค้งไปเจ็ดในขณะนี้สาวสามพานยังเป็นตัวนำติดตามด้วย ดวงสมร ถ่ายไปเป็นมะขาม และเก้าแสนที่ป้ายหกจะออกทางตรงสาวสามพานเป็นตัวนำอยู่ ดวงสมรยังเป็นตัวที่สอง เก้าแสนที่สาม ขณะนี้สาวสามพานเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วย ดวงสมรและเก้าแสน